สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับแม่จอยกันอีกหนึ่งวันนะคะ วันนี้แม่จอยจะมาขึ้นเรื่องโจทย์ปัญหาการหารนะคะ โจทย์ปัญหาการหารเนี่ยเราจะต้องอ่านโจทย์ให้เรียบร้อย แล้วก็ดูว่าใครเป็นตัวตั้ง ใครเป็นตัวหาร อย่างเช่นข้อนี้นะคะ ข้อแรกนมสด 1,200 ลิตร แบ่งใส่ขวด ขวดละ 6 ลิตร จะแบ่งนมสดได้กี่ขวด ประโยคสัญลักษณ์ก็คือ 1,200 หาร 6 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ เวลาเด็กๆเขียนนะคะ เด็กๆอย่าลืมว่าประโยคสัญลักษณ์จะต้องเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ภาษาไทยบริเวณนี้นะคะ บริเวณนี้ที่แม่จอยเขียนไว้ บริเวณนี้สำคัญมาก ถ้าในการสอบ NT เด็กๆไม่เขียนบริเวณนี้ เด็กๆจะถูกตัดคะแนนนะคะ ตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็น 0.5 คะแนน ถูกตัดคะแนนด้วย เพราะฉะนั้นตรงนี้เด็กๆจะต้องเขียนด้วยนะคะมาดูก่อนค่ะ นมสดมีเท่าไหร่คะ 1,200 ลิตร แบ่งใส่ขวด ขวดละ 6 ลิตร จะแบ่งนมสดได้ก็เอา 1,200 ก็เอา 1,200 นะคะ หาร 6 ค่ะ เท่ากับทีนี้เราจะต้องมาคิดในกระดาษทด สมมุติว่าตรงนี้เป็นกระดาษทดของแม่จอย ตรงนี้นะ แม่จอยหารสั้น หารสั้นดีกว่า 1,200 หาร 6 ค่ะ เอามือปิดจนถึงเลข 1 ค่ะ 6 อะไรได้ 1 มีไหมคะ 6 0 ได้ 0 0 นับต่อให้ถึง 1 ก็คือทดเท่าไหร่คะ ทด 1 ค่ะ กลายเป็นเลข 12 6 อะไรได้ 12 คะ 6 2 12 ค่ะ 0 0 ไม่มีอะไรได้ 0 เราก็ใส่มาเหมือนเดิม โอเค เพราะฉะนั้นได้ทั้งหมดกี่ร้อยขวดคะ 200 ขวดค่ะ เสร็จแล้วง่ายไหมคะ ง่ายใช่ไหม ข้อ 1 เสร็จแล้ว ข้อที่ 2 และข้อที่ 3 คือการบ้าน อันนี้แม่จอยให้หารง่ายๆนะ ข้อที่ 2 เห็นไหมคะ ข้อที่ 2 และข้อที่ 3 คือการบ้าน วันนี้แม่จอยมีการบ้านให้ 2 ข้อนะคะ แม่จอยตรวจงานเสร็จหมดแล้ว ถ้าใครที่ส่งงานมาให้แม่จอยนะคะ รอนิดนึงนะ แม่จอยจะพยายามทยอยตรวจเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ พอดีว่าแม่จอยตรวจช้านิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวแม่จอยทยอยตรวจให้จนครบทุกคนเลยค่ะ โอเคค่ะ ถ้ายังไงวันนี้ก็พบกันมีเท่านี้นะคะ พบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ